สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาถักใบกุหลาบค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ จับเข็มและไหมตามที่ท่านถนัดนะคะ ถักโซ่ทั้งหมด 13 โซ่ค่ะ แทงหัวเข็มค่ะ ในโซ่ที่ 12 ค่ะ แทงเส้นเดียวนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ทำควักธรรมดาค่ะ หรือตัว X นะคะ ถัดไปค่ะ ตัว T ค่ะ ครึ่งของพอ1คอ 1 หลักค่ะ หลักถัดไปทำพอ1คอค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้ง ถัดไปค่ะ ทำพอ1คออีก1หลักค่ะ ถัดไป ทำพอ1คอค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้ง ค่ะ ได้1หลักแล้วนะคะ ทำพอ1คออีก1หลัก ลงบนที่เดียวกันนะคะ ค่ะ ถัดไปตรงนี้คือส่วนที่จะกว้างที่สุดของใบนะคะ ทำพอ2คอค่ะ ตัวทีแล้วมีขีดข้างล่างตัวที2ขีดนะคะ ค่ะ ตัวนั้นคือการพันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ ค่ะ ทำพอ2คออีก1หลักค่ะ ลงบนที่เดียวกันค่ะ ทำพอ1คอค่ะ ค่ะ1หลักแล้วนะคะ ทำพอ1คออีก1หลักค่ะ ลงในที่เดียวกันค่ะ ค่ะ ถัดไปทำพอ1คอค่ะ1หลัก ค่ะ หลักถัดไปทำพอ1คออีก1หลักค่ะ ค่ะหลักถัดไปครึ่งของพอหนึ่งคอค่ะ หรือตัวทีค่ะ อีกหนึ่งหลัก ค่ะถัดไปควักธรรมดาค่ะ ตัว x นะคะ หนึ่งหลักค่ะ หลักตรงนี้คือส่วนที่จะเป็นปลายใบค่ะ ถักตัว x ลงไปหนึ่งตัวนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยโซ่หนึ่ง ค่ะถัก x ลงในหลักเดียวกันนะคะ ตรงปลายกลีบนี้ค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะตรงนี้ได้ครึ่งใบแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือครึ่งใบอีกด้านหนึ่งจะถักเหมือนกับด้านล่างนะคะ หลักจะตรงกันค่ะ ควักธรรมดาหนึ่งหลัก ถัดไปตัวทีค่ะ ครึ่งของพอหนึ่งคอค่ะ ค่ะถัดไป พอหนึ่งคอค่ะ หนึ่งหลัก ทำพอหนึ่งคอบนหลักถัดไปอีกหนึ่งหลักค่ะ ค่ะหลักจะตรงกันนะคะ ค่ะถัดไปทำพอหนึ่งคอค่ะ สองครั้งบนหลักเดียวกันค่ะ ค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถัดไปทำพอสองคอค่ะพันหัวเข็มสองครั้ง ค่ะแล้วปลดทีละสองห่วงนะคะ ค่ะจนหมดค่ะ ค่ะทำพอสองคออีกหนึ่งหลักนะคะลงในหลักเดียวกันค่ะ ค่ะ ถัดไปค่ะทำพอหนึ่งคอค่ะ สองครั้งบนหลักเดียวกันค่ะ ค่ะทำอีกครั้งนะคะ ค่ะถัดไป ทำพอหนึ่งคอค่ะ หนึ่งหลัก ค่ะถัดไปค่ะ ทำพอหนึ่งคอบนหลักถัดไปค่ะพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะถัดไปตัวทีค่ะ ครึ่งของพอหนึ่งคอค่ะ ปลดรวดเดียวเลยนะคะพร้อมกันทั้งหมดค่ะ ค่ะตรงนี้ที่เหลือค่ะควักธรรมดานะคะ ลงหนึ่งหลักค่ะ ค่ะก็จะได้ใบแล้วนะคะต่อไปเป็นการถักขอบนะคะรอบใบค่ะตรงนี้เราจะใช้ลวดค่ะ ใช้ลวดเบอร์26นะคะแทงลวดลงไปในไหมพรมเลยนะคะ ตรงนี้ต้องดัดให้พ้นมือค่ะ เวลาเราถักจะได้ไม่โดนมือค่ะ ดัดลวดนะคะ ตามแนวโค้งของกลีบค่ะ ควักธรรมดานะคะ ไปพร้อมกับลวดเลยค่ะ ลงทุกหลักจะได้ทั้งหมด 14 หลักค่ะ ตรงปลายใบค่ะ ถักควักธรรมดา1ครั้งค่ะ ตามด้วยโซ่1ค่ะ ถักควักธรรมดาค่ะ ลงที่เดิมค่ะ อีก1หลักค่ะ ธรรมดาลงทุกหลักเลยค่ะ จะได้เท่ากับข้างล่างนะคะ คือ 14 หลักค่ะ ไหมพรมอยู่ข้างล่างลวดนะคะ วนมาค่ะ เข็มอยู่ข้างบนค่ะ แทงหัวเข็มค่ะ เลื่อนห่วงออกมา การถักขอบใบค่ะ โซ่หนึ่ง ค่ะ เลื่อนห่วงนะคะ ลงในหลักถัดไปค่ะ สัญลักษณ์ในผังลายคือจุดค่ะ ค่ะ สลับกันนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็เลื่อนห่วงนะคะ ลงหลักถัดไปค่ะ ถักโซ่หนึ่ง แทงหัวเข็มบนหลักถัดไปค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ค่ะ มาถึงปลายกลีบแล้วนะคะ ค่ะ ควักธรรมดาค่ะ ลงหนึ่งหลักก่อนค่ะ ถัดไปค่ะทำตัวทีค่ะหรือครึ่งของพอหนึ่งคอค่ะลงในหลักเดียวกันนะคะ1ครั้งค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป2ค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่แรก เกี่ยวไหมผ่านออกมาค่ะเลื่อนห่วง1ครั้งค่ะ ค่ะถัดไปค่ะ แทงหัวเข็มนะคะ ในหลักตัวทีค่ะผ่านไหม2เส้น เกี่ยวไหมออกมาค่ะ ทำควักธรรมดา1ครั้งค่ะ ค่ะถัดไป ควักธรรมดาค่ะลงหลักเดิมนะคะ ค่ะหลักเดียวกันค่ะ ถัดมาค่ะ โซ่1เลื่อนห่วง1ครั้งค่ะ ค่ะทำเหมือนเดิมค่ะคือโซ่1เลื่อนห่วงบนหลักถัดไป1ครั้งค่ะ ค่ะสลับกันค่ะ เข็มจะอยู่ข้างบนลวดนะคะส่วนไหมเส้นนี้ก็จะอยู่ข้างล่างลวดค่ะ ค่ะแทงหัวเข็มค่ะ เกี่ยวไหมเลื่อนผ่านออกมา ลอดห่วงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะดึงไหมพรมขึ้นค่ะ เสร็จแล้วพันให้แน่นนะคะ ประกอบใบเราจะใช้3ใบค่ะ จับงานให้ลดหลั่นลงมานะคะตามความสวยงามค่ะ ตรงนี้ก็ประมาณ1นิ้ว 2ใบข้างล่างติดให้เท่ากันหรือลดหลั่นกันนิดนึงก็ได้นะคะตามลักษณะของใบกุหลาบ จุดเชื่อมต่อ แตะกาวด้วยนิดนึงนะคะ จะได้ใบลักษณะแบบนี้นะคะ การประกอบดอกถ้าเรานำไปเป็นเข็มกลัดนะคะ เราใช้ลวดเบอร์ 20 ค่ะ แทงลงตรงกลางดอกค่ะ ค่ะ ต้องงอลวดให้เป็นตัวยูแบบนี้ก่อนนะคะ งานจะได้ไม่หลุดค่ะ ด้านล่างค่ะ ใช้กาวค่ะ ค่ะ หรือใช้ปืนกาวก็ได้ค่ะ ท่านที่มีปืนกาวก็ใช้ปืนกาวนะคะ ใบที่เราจะนำไปทำเข็มกลัดนะคะ ค่ะ ควรติดใกล้กันนิดนึงนะคะ เวลาเรามาประกอบดอก ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ ก่อนพันด้วยไหมพรมนะคะ ค่ะ ทากาวก่อนนะคะ นี่ค่ะ พันก้านดอกให้แน่นค่ะ เอาใบมาวางนะคะ ค่ะ ลองจับตำแหน่งดูค่ะ ให้ได้สวยงามค่ะ ทากาวค่ะ พันก้านให้แน่นเลยค่ะ ใช้คีมตัดลวดส่วนที่เกินออกนะคะ ใช้ปากกาม้วนนะคะ ใช้เป็นเข็มกลัดติดเสื้อติดหมวกหรือประดับงานอื่นได้นะคะ ค่ะ ใช้เข็มกลัดติดข้างหลังนี้ค่ะ ส่วนการประกอบอีกหนึ่งแบบนะคะ ค่ะ เราใช้ก้านสำเร็จรูปค่ะ ขนาดกลางค่ะ ส่วนที่เป็นดอกถ้าเราต้องการก้านยาวแบบนี้นะคะพันก้านลงมาประมาณ3นิ้วนะคะแล้วก็ติดใบค่ะ นี่ค่ะดอก2ลักษณะนะคะ คือดอกกุหลาบที่เป็นก้านแล้วก็เป็นเข็มกลัดติดเสื้อค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ